Hello what's up guys ผม TX Bonball นะครับวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship อีกแล้วนะครับ เกม Modern Warship วันนี้ผมจะมารีวิวของเข้าใหม่ 3 อัน ก็คือเจ้าเลเซอร์ Helios Laser นะครับ 2 นะฮะ เป็น Type 730C นะครับ แล้วก็ 3 ปืนระเบิด Type 726 4A นะครับ ทั้ง 3 อย่างนี้ผมจะรีวิวทั้งหมดเลย โอเค เราไปเริ่มอย่างแรกกันเลยละกันนะ วันนี้ผมเอา Independent มาทดสอบเจ้าเลเซอร์ใหม่นะสำหรับเจ้าเลเซอร์ อันนี้สีนี้นี่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็คือเจ้าเลเซอร์อันใหม่ที่เข้ามาเป็นโดดเด่นอยู่ในเกมก็คือเจ้า Helios Laser สำหรับเจ้านี่นะครับ เดี๋ยวผมพูดถึง status มันก่อน status มันยิงได้ 5 ลำแสงของมันเนี่ย1ดอกนะ ยิงได้ 54.6 damage เลยนะครับ ระยะพิสัย 3.3 กิโลเมตร แล้วก็ cooldown 3.78 เมื่ออัพเต็มนะฮะ ก็รู้สึกว่าได้ buff ระยะการยิงเนี่ยมากกว่าเดิมนิดหน่อยนะเพราะตอนแรกอะ่ะไม่เท่านี้นะฮะ แล้วก็ใน magazine มีทั้งหมด 75 นัดนะครับ 75 นัดทำให้เจ้านี่เนี่ยยิงออกไปเนี่ยแล้วมันติด critical ได้ 20%เลยนะฮะทำ damage นะฮะอยู่ราวๆประมาณ burst ละ 4,125 ถึง 4,500 นะครับต่อ 1 ป้อมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครชอบเนี่ยเลเซอร์เนี่ยผมบอกเลยอันนี้ดี fire rate สั้นมากไม่มี recoil นะเดี๋ยวเราจะทดสอบบินมันมาว่ามันบินแล้วเนี่ยมันจะสามารถป้องกัน bomber ได้เท่าไหร่ ผมจะเอา bomber บินแบบธรรมดาเลยนะดูนะฮะบินด้วยความเร็วสูงไปหาเลยอยากรู้ว่ามันจะสามารถยิงเลเซอร์ ได้ขนาดไหน เอ้ย ยิงใกล้มากเลย โอ้ป้อมเดียวนี่แบบดอยเลยบอกเลยถ้าป้อมเดียวนี่ดอยมาก ป้อมเดียวกากมากอะ <laughs> อันนี้ cooldown แล้วเริ่ม cooldown แล้ว75 นัด โอ้โห มันมีมุมอับด้วย มันยิงขึ้นหัวไม่ได้ ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองไปจอดบนหัวมันดิ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องบินธรรมดามาขี่อยู่บนหัวผมนะ จะดูว่ามันสามารถ ยิงเลเซอร์โดนเขาไหม ยิงแล้วยิงแล้ว แต่ยิงไม่เข้าเว้ย เฮ้ย ดอยเกินไปแล้ว อ๋อต้องจอดให้มันยิงด้วย นี่ฮะ ผมจอดตรงนี้แม่งยิงไม่ได้ มันมีมุมอับปะวะ อ๋อถ้าอย่างนี้ยิงได้ อ๋อถ้าตรงๆนี้ยิงได้ แต่ยังมีบั๊กอยู่ผมว่า AN ใหม่นี้แม่งไม่เหมือนออริคอนเลย โอเค เดี๋ยวเราจะลองปล่อย missile ดูบ้าง จากย้อนกลับไปที่โล่ง เราจะใช้ U8 ยิงใส่ศัตรูนะฮะ มาดูกันว่าเข้าไหม เดี๋ยวผมจะลองยิง U8 กลับมานะฮะ ยิงมา2ลูก กับ1ป้อมจะสามารถกันได้ไหมมาดูกัน โอ้เข้าทุกดอก เข้าทุกดอก เอาใหม่ฮะ U8 1ลูกครับ กันไม่ได้ ลองด้วย bomber ก่อนเลย H10 มาฮะ มาดูกันว่าบินผ่าน H10 บินผ่านแค่ลำเดียวเนี่ย AA 8 ป้อมจะทำให้ H10 แตกไหม บินด้วยความเร็วปกตินะฮะ คือยังไงอะ เฮ้ย แรงอยู่นะน่ะ แรงแรงแรง แรง 18,000 แตกเลย เดี๋ยวผมจะทำการ test ยิงด้วย missile U8 ทั้งหมดชุดหนึ่งเลยนะ อ้าว ชิบหายหมดพอดี เวรกรรม ยิงหมดเลยนะครับ โอ้มันเลือกยิงเครื่องบินเนอะวะ มันเลือกยิงเครื่องบินก่อนแล้วมันค่อยยิง missile ว่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองยิงเป็น missile ที่มีความเร็วนะฮะ 2ลูกกันได้หมดไหม เข้าลูกหนึ่งนะ อันนี้เป็นเหมือน hypersonic คล้ายๆคล้ายๆ โอ้เข้า2ลูกเลย อีกทีดิ เฮ้ย ถ้ายิงทีละลูกนี่กันได้ โอเค กันได้บ้างไม่ได้บ้าง นี่ขนาดลูก จะไปกัน F28 กัน F3 กันลำใหม่ยังไงวะเนี่ย จะไปกันยักษ์39ได้ไงวะ ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง กาก <laughs> เอใหม่น่าจะกากดูแล้วเนี่ย ลอง J26 มาดูกันว่า J26 เป็นไง โอ้เรดาร์ J26 นี่ไม่ดีเลย เราลองบินผ่านดิ ตกทั้งสองลำเลยไหม โอ้ magazine มันน้อยไปอ่ะ ดูดิ magazine มันน้อยไปว่ะ กดพุด้วยเนี่ย เกือบแตก เดี๋ยวลองด้วย missile ของเขานะฮะ ว่าแรงขนาดไหน test ตรงนี้เลย ปัง เข้าทุกดอกเลย เข้าทุกดอกยิงได้ทุกดอกเข้าทุกดอกอุ้ย สกัดได้ลูกหนึ่งนะฮะ เนี่ยมันยิงเห็นไหม มันยิงแบบ มันยิงไม่ได้อะ <laughs> เป็นเพราะอะไรวะ เนี่ยไม่ขึ้น damage เลยฮะขึ้น162ขึ้น135มันกันไม่อยู่อ่ะผมว่า AA ใหม่สีม่วงตอนนี้ nerf อยู่หรือเปล่าวะหรือว่ามันกากวะใครจะเติมก็เติมนะฮะเดี๋ยวรอเขาปรับเสร็จแล้วค่อยเติมอีกทีหนึ่งเผื่อเขา buff ขึ้นเนาะ สำหรับ AA ใหม่สีม่วงผมว่าดอยอยู่นะต้องรอเขาปรับเหมือนโอริคอนน่ะแต่โอริคอนมาตอนแรกคือโหดเลยนะ ว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไปดูอันต่อไปกัน ต่อมาเป็น AA ใหม่เลเวล20ราคา 4,900,000 นะครับยิงได้ทั้งผิวเรือและก็อากาศ เจ้านี่ระดับเลเวล20ใช้ได้นะฮะราคา 4,900,000 อย่างที่ผมบอกไปโอเคมาพูดถึงอาวุธของมันก่อนเจ้านี่มีอาวุธ2อย่างนะฮะมีปืนกลกับจรวดผมขออนุญาตพูดถึง damage ปืนกลก่อนนะฮะเจ้านี่ damage อยู่ที่นัดละ46นะครับ ยิงออก100นัดนะครับ burst หนึ่งประมาณ 4,891 สำหรับปืนกลนะระยะยิง 2.6 กิโลเมตร reload 4.55 นะครับยิงได้100นัดเนี่ยมันก็เฟี้ยวอยู่ไม่มี recoil ด้วยยิงรัวๆครับความเร็วกระสุน641 น็อตเนี่ย ต่อมาเป็นจรวดของมันนั่นเองระยะยิง 3.9 กิโลยิงไกลมากนะครับยิงได้ออกได้2ลูกด้วยลูกละ910 burst ละ 1,820 นะฮะไม่สามารถติด critical ไม่มีแรงกระจาย แต่ cooldown นานนะฮะ 5.25 วิก็คือเอาง่ายๆเลยข้อเสียมันคือ cooldown นานนั่นเองเป็นเรื่องปกติของ AA กาปันแพนเซอร์แล้วก็อันนี้อยู่แล้วนะฮะเราไปทดสอบการป้องกันของ Type 730 C กันว่าดีเหมือนแพนเซอร์หรือว่ากาปันหรือเปล่าไปดูกันครับ ทดสอบโดยให้ H10 บินผ่านก่อนนะฮะ สำหรับ1ป้อมกันได้ไหม เอ้ย ไปเล่นไปภาษีดูดีกว่าเลเซอร์ป้อมเดียวเองนั้นเนี่ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ นี่ป้อมเดียวเลยเนี่ยดีกว่าเลเซอร์ได้ไงวะ missile ก็ตามสุดจะด้วยลองโดน missile ดิมันกันได้หมดไหม ยิงมารัวๆเลย อ๋อถ้าเป็น missile วนอย่างนี้กันได้ลูกหนึ่งวะ ที่เหลือเข้าหมด ไหนลองให้เขายิง U8 มาหน่อย ยิง U8 ออกมา2ลูก กันได้ลูกหนึ่งเฮ้ย มันจะดีกว่าเลเซอร์ได้ยังไงวะ เป็นเล่นไป ถ้ารีวิวแบบนี้จะโดน nerf ปะวะ <laughs> เดี๋ยวของซื้อของขายขายไม่ได้นะยิงมาอีกยิงมาอีกอยากเห็น ยิงมา อันนี้ยิงมาทั้งหมด3ลูกกันได้ลูกหนึ่งเฮ้ยเหลือลูกเดียว เป็นเล่นไป อย่าไปบอกใครนะ AA ดอลลาร์ดีกว่า AA เติมเนี่ย
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
<laughs> มาต่อฮะ ให้ทอมแคทบินมา อยากรู้จังเลยว่าจะแรงแค่ไหน อ่ะ Tomcat บินผ่านแล้วฮะ เข้าไหมเข้าไหม เอ๊ะไม่ค่อยเข้า อ๋อแต่ป้อมเดียวเนาะโอ้แต่ยิง damage ถี่มากเลยนะไม่ธรรมดานะฮะ ลองโดน missile ของ Tomcat ครับ เป็น missile 3ลูกแบบล่อนวนไปวนมา กันไม่ได้อุ้ยชิบหายซวยลองอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็น missile แบบพุ่งแบบตรง3ลูก เฮ้ยอันนี้กันได้ลูกนึงเข้า2ลูก นี่ป้อมเดียวนะเฮ้ยเกรงใจกันหน่อยสายฟรีเกรงใจสายเติมหน่อยเฮ้ยใครเขาจะเชื่อมันกันได้ ไหนลองอีกทีสิ เฮ้ยอันนี้มันกันไม่ได้ว่ะ เห็นไหมบอกว่ามันจะเป็นดีกว่าสายเติมได้ยังไงบ้าบอเดี๋ยวลองใช้ Tomcat ผ่าน8ป้อมมั่งจะรอดไหมมาดูกันเอาแล้วครับ ไม่ใช่ H10 ดิเป็นเครื่องบินแล้วเนี่ย Tomcat อุ้ยทั้งฝูงแตกเลยวะเนี่ย นี่เล่นไปทั้งฝูงนี่แตกนะเนี่ย เฮ้ยหายทั้งฝูงโกงจริงลองเอาวุธ H10 บ้างเป็นไง ยิงมาฮะ เรายิงกระจายมาเลย เหมือนกันได้ลูกหนึ่งเมื่อวานเมื่อกี้ที่เห็นน่ะ โอเคอย่างที่เห็นนะฮะเข้ามาไม่ได้ลูกหนึ่งกันได้ลูกหนึ่งนั่นเองแต่แม่งก็เข้าแทบหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็เข้านะฮะด้านข้างโอเคแปลว่าต้องมีจุดบอด AA นี้แพ้ด้านข้างแน่เลย แต่ถ้าตรงๆมาหัวเรือเนี่ยแม่งเก็บหมด เห็นไหมแปลว่า AA นี้แพ้ด้านข้างนะฮะ จำไว้นะครับทุกคน แหมรีวิวอย่างนี้ สายฟรีก็ตายสิโธ่ ต่อมาเป็นปืนระเบิด Type 726 4A เจ้านี่ยิงออกนะฮะทั้งหมด10นัดเลยนะ นัดละ 2,730 แล้วก็ระยะยิง 11.27 กิโล reload 6.3 วิ นั่นคือ status เก่าก่อนโดน nerf นะฮะ ปัจจุบัน damage อยู่ที่ 2730 ระยะยิง 11.3 กิโล แล้วก็ cooldown 6.58 มีทั้งหมด 17 ชิ้น แต่ก็ยังแรงอยู่ แต่จากการที่ผมนับยิงออกประมาณ 8 ลูกเท่านั้นนะฮะ หายไป 2 ลูก โดน nerf จัดๆเลย สายฟรีก็ต้องทำใจครับนั่นนอน ผมไม่ได้บูลลี่นะ แต่เขาจะให้สายฟรีโหดกว่าสายเติมไม่ได้อยู่แล้วเกมเนาะ ผมแม่งเซ็งกับวัฏจักรนี้ยิ่เป่ง แต่ก็ต้องทำใจนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ยังไงเกมก็ต้องเดินต่อ โอเค เรามาลองยิงจากระยะไกลด้วยป้อมเดียวฮะ ก็อย่างที่เห็นคล้ายๆ A22 คือ มันยิงทีละนัดไม่ได้มันเป็น full auto นะฮะยิงแต่ก็ยิงแม่นอยู่เหมือน A เหมือน RUR พูดผิดเหมือน RUR นะฮะก็โอเคอยู่นะไม่น่าเกลียดเดี๋ยวไปลองสีป้อมกันดีกว่าไป มาดำน้ำยิงเหรอ ยิงใต้น้ำดูฮะ เย็ดเค สายฟรีนะเนี่ย100,000โหดกว่า RUR A22 ตกกระป๋องของจีนตกกระป๋องพี่ ของใหม่จะมาแล้วจีนอันใหม่มาแล้วจีน number one โหโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวยิงต่อฮะ แหม่ออกอวยพี่จีนหน่อยเกมนี้จีนแม่งโกงทุกอย่างเลยว่าไงวะ 997,000 บ้าไปแล้ว ไหนลองอีกชุดดิ แบบยิงแบบเรือหมุนด้วย ยิง ไม่ยิงล่ะ ยิงสักที 98,000 โอ้ my god สำหรับเจ้านี่เวล15ซื้อได้เลยนะแม่งราคาแค่3.6 ล้านเองยิงทั้งผิวน้ำใต้น้ำได้เป็นแบบ manual auto นะฮะเฟี้ยวแน่นอนใครชอบไปตำซะ อัปเดตวันนี้ได้เล่นแล้วแหละน่าจะเป็นวันนี้ไม่น่าใช่วันที่1นะฮะ แล้วรอลุ้นอีกทีว่าวันที่1 April Fool Day เนี่ยเขาจะเล่นหรือเปล่าเกมนี้แต่บอกเลยว่าเล่นแน่นอนผมเดาว่าเล่นนะเพราะปีที่แล้วก็เล่น เอา GTX 690 มา ปีนี้จะเป็นอะไรรอติดตามกันครับ ขอกำลังสนับสนุนเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ผมอ่านหมดนะฮะแต่อาจจะตอบไม่หมดแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจทางด้านการเงินกดสนับสนุน Bonball ทั้งบริจาคและก็สมัครสมาชิกได้นะฮะไปแล้วฮะทุกคนโชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ Enjoy Game เจอปืน